เดี๋ยววันนี้ทำเนยกรอบนะครับ รสโกโก้ให้ดูนะว่าวิธีการทำยังไงนะครับ หอมเข้มอร่อยมากสูตรนี้ใช้แป้งสำเร็จรูปบ้านป้าจันนะครับ
ไอ
เราไปดูกันเลยครับผม
เปียง
ทำไมอ่ะ
ชิมชิมเถอะ
ชิมเถอะอร่อย อืม อ่ะต่อไปเรามาจะมาผสมแป้งเนยกรอบนะครับรสโกโก้นะฮะ
วัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีแป้งเนยกรอบสำเร็จรูปบ้านป้าจันสร้างอาชีพ ห้าร้อย กรัม ไข่ไก่ฟองเล็กเบอร์สาม หนึ่งฟองนะครับ นมสดจืด ห้าสิบถึงแปดสิบ มิลลิลิตร ผงโกโก้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กรัม และน้ำเปล่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ
ขั้นตอนแรกเราจะเอาผงโกโก้ผสมกับแป้งก่อนนะครับ เทให้เข้ากันเลยนะครับ ผสมแป้งกับผงโกโก้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่นมได้เลย ตามด้วยตอกไข่ลงไปเลยนะครับ เติมน้ำลงไปนิดนึง ก็คนเข้าไปฮะ เติมน้ำ นะครับ ค่อยๆคน ค่อยๆคนแป้งนะครับ แล้วก็ค่อยๆสลับกับเติมน้ำลงไปนะครับ ถ้าเราเติมน้ำลงไปให้เหลวเลย อาจจะ แป้งอาจจะเป็นก้อนนะฮะ ถ้าใครใช้เครื่องนะครับ ก็สามารถที่จะเท ลงไปผสมพร้อมกันทีเดียวหมดได้เลยนะ นะฮะ ก็เทลงไปให้หมดเลยก็ได้นะครับ ทีนี้ อ่า เราก็จะได้แป้งทำเนยกรอบรสโกโก้นะครับ สีสันก็จะเข้มแบบนี้เลยนะ ก็เทใส่กระป๋อง เพื่อใช้งานสะดวกนะฮะ ต่อไปเราไปทำขนมกันครับ มา มาเริ่มทำขนมเนยกรอบกันนะครับ หลังจากที่กระทะเราพร้อมแล้วนะฮะ ก็พยายามวอร์มกระทะให้มันร้อนๆก่อนนะครับ ค่อยลงแป้งนะ มันจะได้ไม่เหนียวติดกระทะนะฮะ เตาสี่สิบช่องนะครับ ลงแป้งประมาณสามกระบวยครึ่งนะครับ บวยสามนิ้วหรือว่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะฮะ สามกระบวยหรือสามกระบวยครึ่งก็ได้นะ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ โกโก้เขาจะสีเข้มนะ มันจะทำง่ายกว่า สีที่เป็นสีแดงสีเขียวนะฮะ สีที่ออกโทนน้ำตาล น้ำตาลเข้ม สีดำอะไรเงี้ย จะทำง่ายนะ ก็พยายามปาดขอบ เอาแป้งไปปะปะตรงขอบให้เต็มก่อนนะฮะ ใครที่ยัง ทำไม่คล่องก็ลดไฟลงนะฮะ ตอนที่เราปะปะแป้งเนี่ย เราต้องปะให้มันเต็มเต็มเลยนะครับ สีออกสีน้ำตาลเข้มเลยนะฮะตอนนี้ ตรงนี้ยังไม่เต็มก็มาปะก่อนนะ อาจจะใช้เวลาปะนานนิดนึงนะให้มันเต็มกระทะ ตรงนี้มุมนี้ ตามขอบลากมันมานะฮะ พอเต็มแล้วก็จะ ปาดเน้นๆแบบนี้ นะครับ ขนมก็จะได้เต็มกระทะนะ นี่ครับ สีเข้มมากเลยนะ เดิมนะก็ราดนมลงไป ของผมจะคุมไฟได้แล้วมันก็จะแห้งพอดีนะ พอทานมทาเนยเสร็จปุ๊บมันจะจะแห้งพอดีแล้วก็จะเก็บได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ที่การปรับไฟนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์นะ อ่า แล้วก็แคะ คือเตาผมช่วงนี้มันจะไม่ค่อยร้อนนะ ผมก็เลยต้องเก็บจากทางนี้ไปก่อนนะฮะ เข้าตรงกลางก่อน เพราะตรงกลางนี่จะจะร้อนกว่าขอบๆนะฮะ มันจะทำให้ผิวขนมไหม้ก่อนนะ ก็เก็บตรงกลางก่อน ทำง่ายนะครับ โกโก้เนี่ยทำง่าย โกโก้ชาโคเนี่ยทำง่ายครับ เพราะสีเขาเข้ม ซีนเก็บใส่กระป๋อง ไป ลูกค้ากี่อันครับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าอ้าว ตังมาจ่ายด้วยนะ
แก
อ้าวตุ๊กแกเหรอ เสร็จแล้วครับเนยกรอบรสโกโก้นะครับ จากสูตรที่ให้ไปตะกี้ก็จะได้ประมาณสัก ได้อยู่ประมาณสิบกระปุกนะครับผม ได้ขนมเนยกรอบโกโก้แบบนี้กระปุกละสิบเจ็ดชิ้นนะครับ
มาคน
กระปุกละสิบเจ็ดชิ้นจำนวน สิบเอ็ดกระปุกนั่นเองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนี
นมขายด
แค่นี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจ ทำขนมเนยกรอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะ
นม
คลิปนี้ลากันแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีครับ
บา ย
จุ๊บจุ๊บ
พูด
<laughs>